รถแพงๆก็สีลูกกวาดแล้วกัน
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็เริ่มอยากจะได้ล้อสี
แป่นตามรถ
ใช่
เพราะว่ามันจะได้ไม่
มันเด่นไง
โอ้โห สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมที่ TKF Racing นะคะ และนี่เลย Mclaren นะคะ 720S เข้ามาทำอะไร โปรแกรมยอดฮิตนะคะที่ TKF Racing นั่นเองกับการเปลี่ยนล้อหล่อๆและท่อนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเต็มเซตนะคะ จะต้องใส่สปริงโหลดด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้คันนี้เอาเท่านี้ไปก่อนนะคะ แต่วันนี้บอกเลยนะคะ รถแพงๆเนี่ยมันมาคนเดียวไม่ได้มันเหงานะคะ ก็จะต้องให้คุณพี่แห่งสำนักนะคะ มาร่วมรีวิวด้วยกันค่ะ นี่ค่ะป๊าป๊าหรือพี่แถมนั่นเองนะคะอันนี้ล้อแบบนี้เรียกล้อสีอะไร
เขาเรียกจะเป็นสี copper ก็ได้
อ๋อสี copper
ทองแดง
เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกรถแพงๆเนี่ยเขาเบื่อล้อดำๆกันแล้วใช่ไหม
ใช่ เราดูอย่างง่ายๆดูอย่างรถพวกนี้ส่วนมากก็จะเป็นสีตัวรถจะเป็นสีแป้นๆ
ใช่
ถูกไหม
รถแพงๆก็สีลูกกวาดแล้วกัน
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็เริ่มอยากจะได้ล้อสี
แป่นตามรถ
ใช่
เพราะว่ามันจะได้ไม่
มันเด่นไง
โอ้โหแค่รถ
มันเตะตา
ก็เด่นแล้ว อันนี้ล้อเรียกขอบเท่าไหร่ปะ
เป็นขอบ20 21
หน้า 20 หลัง 21 ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ล้อหลังเนี่ย ลึกกว้างเป็นพิเศษก็คือ12 นิ้วครึ่ง
ถ้ากว้างเป็นพิเศษเนี่ยมันทำให้รถดูสวยขึ้นเหรอปะ
สวยขึ้นด้วยแล้วก็ ยางมันจะใส่หน้ากว้างขึ้นทำให้มันเกาะถนนมากขึ้น เพราะอย่างแมคลาเรนตัว720เนี่ยเป็นรถขับหลัง เพราะนั้นเนี่ยก็ใส่ยางหลังกว้างๆเพื่อให้มันไม่ออกเกิดอาการใช่
ไม่ถลายนั่นเองและอันนี้ล่ะท่อเนี่ยดียังไง
ท่อตัวนี้เป็นลักษณะเป็นตัว X pipe ก็คือจะไม่มีหม้อพักก็จะให้เสียงแบบประเภทเขาเรียก F1 Sound
เท่ๆไหม
ก็คือเสียงเหมือนรถ F1
เหมือนรถ F1 แต่อยู่ใน Mclaren นั่นเอง
และคันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยน cat ใหม่ด้วยเป็น Sport Cat 100 เซลล์ เพื่อทำให้ระบายไอเสียได้เร็วขึ้น
โอ้ก็คือใส่จัดเต็มนั่นเอง
ใช่
ขาดอย่างเดียวคือสปริงโหลดใช่ไหม
ใช่
เพราะสปริงโหลดเนี่ยจริงๆแล้ว Novitec ที่เราเนี่ยใส่กันเยอะมาก นั้นเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันเลยค่ะ
ถูกต้อง
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.
Changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งานเร่งงานด่วนแป๊บเดียวก็เสร็จนี้เลยสำหรับการใส่เจ้าล้อแม็กนะคะ ก็เป็นหน้า 20 หลัง 21 นะคะสำหรับเจ้า McLaren คันนี้แล้วก็สีเนี่ย โอ้โห สี rose gold แล้วกันนะคะ ตามสไตล์ผู้หญิงเรียกเขาว่าป้าเขาเรียกสีประมาณ copper เนอะ copper ไม่รู้ของเราเรียก rose gold แล้วกันนะคะ แล้วก็เพิ่งมาสังเกตนะคะว่าเจ้า 720S คันนี้เนี่ยก็มี detail นะคะ ตัวรถเนี่ยเป็นสีสันมากเป็นสีฟ้า ล้อเป็นสี rose gold นะคะ ยังมี detail ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ ดูสิคะที่ให้มันเรียกว่า match กับตัวล้อนั่นเองนะคะ ก็บอกว่า detail ของเขาเนี่ยเยอะมากแล้วก็สีสันเนี่ยเยอะมากขับไปที่ไหนเนี่ยบอกเลยว่าเด่นแน่นอนนะคะ และก็เจ้าล้ออันนี้เนี่ย ปาเขาเอาลง Facebook นะคะของพี่แถม TKF เนี่ย โอ้โห เกินความคาดหมายค่ะ หลาย ๆ คนอ่ะบอกว่า โอ๊ยมัน match กันโดยที่แบบมันดูเหมือนจะไม่เข้ากันนะคะ แต่มันก็เข้ากันแล้วก็คนชอบกันเยอะมากเลย เพราะว่าดูแปลกตานั่นเองค่ะ ชิ้นต่อไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูตรงด้านท้ายกันก่อนที่เราจะไปบึ้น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 นะคะ โอ้เดินมายังร้อนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นท่อที่ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วดูสีปลายท่อของเราสักหน่อยนะคะ เป็นสีฟ้าอ๋อย อย่าจับนะคะตากล้องแค่เดินผ่านเนี่ย ก็เหมือนจะโดนลวกแล้วเนอะงั้นเดี๋ยวเราไปลอง test เสียงท่อกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า McLaren 720 S นั่นเองนะคะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนท่อที่ TKF Racing และก็เปลี่ยนล้อแม็กสวยๆ แบบนี้นั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อฟอสสั่งทำนะคะ เลือกลายได้ เลือกสเปคได้ เลือกสีได้ เลือกด้าน เลือกเงา เลือกอะไร เลือกได้ทุกอย่าง แล้วก็ท่อนะคะ เพิ่มความหล่อ เพิ่มความดัง เพิ่มความลั่น เพิ่มความสะเทือน สตาร์ทรถทีเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวว่าแผ่นดินไหวนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ TKF Racing เช่นเดียวกันค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆชาวซูเปอร์คาร์รถประหลาดประหลาดแบบนี้นะคะ ที่ตอนนี้ฮิตมากเลยที่ TKF Racing ก็คือเป็นสปริงโหลดนั่นเองนะคะทำให้fitment ของรถเนี่ยสวยมากขึ้น รถเตี้ยๆ สวยๆ นะคะ เกาะถนนสมรรถนะดีขึ้นค่ะสำหรับสปริงโหลด Novitec ก็ฮิตเหมือนกันนะคะสำหรับรถซุปเปอร์คาร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งแบบไหนการ maintenance การซ่อมบำรุงนะคะ ศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง TKF ยินดีให้บริการรถทุกยี่ห้อทุกรุ่นนั่นเองค่ะ ยังไงแล้ววันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ